เอานะคะ ไปผัดกะเพราหอยแมงภู่ใส่หมูสับ กะเพราก็ไม่ค่อยงามยอดมันสั้นๆ ยอดสั้นๆ ยอดสั้นๆ กะเพราปลอดสารปลอดสาร กะเพราพร้อมแล้ว กันค่ะ ผัดกะเพรานะคะ ตำพริกผัดกะเพราหมูสับกับหอยแมงภู่ พร้อมนี่หมูสับ หอยแมงภู่แกะเองต้มเองค่ะ เครื่องปรุงพร้อมพริกพร้อมกะเพราพร้อม ไปผัดกันได้เลยจ้า จ้าผัดพริกก่อนนะคะ เผ็ดเผ็ดเนื้อเผ็ดเผ็ด คนผัดจะจาม เผ็ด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  เผ็ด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 จ้าหมูค่ะ อร่อยแน่ ทำหมูให้มันแตกๆก่อน ผัดกะเพราหมูสับใส่หอยแมงภู่นะคะ มีกุ้งอยู่นะ ใส่ดีไหมเอ่ย เอากุ้งไว้ผัดแตงผัดบวบอะ ผัดแค่นี้พอ เด็กๆก็ไม่กิน โอมกับเอมก็ไม่กินเด็กๆลูกๆคนกลางกับคนเล็กกลับไปทำงานหมดแล้ว เดี๋ยวแต่คนโตแม่ของเด็กๆ ใส่หอยค่ะ อร่อยแน่ หอยลวกเองแกะเองมันเลยนี่ทำไมสีขาว มันสุกนะ สีขาวกับสีเนี่ยสีขาวกับสีแดง แกะออกเรียบร้อย ลวกเสร็จ ดูสีก็น่าอร่อยเลยนะ ใส่น้ำหน่อยนึงราดข้าว วันนี้ดูรู้สึกเนื้อมันนุ่มๆดี รู้สึกหมูมันจะนุ่มๆนะ ใส่เครื่องปรุงค่ะแม่บุญทำปรุงไว้แล้วค่ะ ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ กะเพรามีเป็น <laughs> สวน <laughs> มีสองต้น กะเพรามีเป็น น่ากินไหมคะ อร่อยเลยค่ะ หอยลวกเอง แกะเองค่ะ ไม่ได้ไปซื้อหอยที่แบบสำเร็จมาเลยเนาะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ผัดกะเพราหอยแมลงภู่ใส่หมูสับนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวกินได้เลยค่ะ